เนื้อบองอ่างเลือยีดเหมือนกันของกีคั่วกลิ้งก็ได้ผัดเผ็ดก็ได้ก็ร้อยเลยครับผม ผิวมะกรูดนี่เพิ่มความหอมพี่นะ
ครับ
น้ำมันมะกรูดเลยนะ โอเคครับพี่เอาอยู่ติ้มเดียวนะ
ต้องมีกูมีจัดผัดเผ็ดได้นะ
เป็ดครับผม จุดโจร แต่ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยเขาก็สามารถกินได้เลยครับแบบนี้ ไม่ต้องบอกนะ เอ้ยตอนผู้ชมดู โอเคครับนี่เนี่ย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 โอเคครับ ปลอมจิ้มวะ เราไปตกลงมาป่ะเลยเน่นเนื้อ
คิดถึงปีประดิษฐ์เลย
ไอ้หยา
ก้อยบัว ไปดังในใกล้ได้มั้ง ไปไม่ดังเลย นี่ไอ้กูนั่นน่ะพวก ไอ้จวด ไปทำสมดังเลย พบแล้วก็เดินได้นานเลย
นั่นนะ
โอ้ย
อ๋อ ไอ้บีต้นกันจ้า
กัญชาเมียว
ไอ้เรื่องดอกมาเร็วพี่ อย่าดูตัวเดียวหลังบ้านดอกมาเร็ว ไม่ได้ได้ไล่เมนูตรงนี้ได้ป่ะ
อยู่บ้านเพื่อนเริ่มมากว่างนี่
ไม่
อยู่บ้านเพื่อนเริ่มมาก อีเมลอีกแล้วอีเมล
โอเคครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
อย่า อยู่กันเราคนยบกินกองร้อยวันนี่ พอดี กี่เรือยึดมาดื้อ
กูมิดเล่งพลังกันนะ
ครับผมได้ครับ
ไม่จ่าแต่ผม
เตรียมเครื่องเลยครับผมใส่พริกแห้ง พริกแห้ง
เดี๋ยวเลือกเอายางออกคิดกัน
<laughs> อ๋อติดยางเหมือนกันนะ
ติดยางเข้าไปกัน
ครับตอนนี้มันนี่ก็เป็น เครื่องแกงเป็ดนี่ แกงเป็ดแกงกัว ใส่บีบีรสบีบีแห้งครับ
มันเบื่อดีบีเฮงนี่มันเผ็ด
มันเป็ดร่อนร้อยวะ
แต่ว่าดีบีรสนี่มันหอม
ได้ความหอมได้ความหอม
เลยต้องทั้งหอมทั้งเผ็ดร้อน
ได้ทั้งหอมได้ทั้งเป็ดร่อน
เก่งอะไรนี่กูนี่
เก่งกี่เรือแบบเรือ เรือกินเรือเลยนั่นนะ ท่านผู้ชมบอกว่าไอ้ปัดเป็ดร้อยทั้งว่าบองอัง
นี่ผัดเผ็ดจะบอกวงงาง
จะบอกบองอังจะบอกบองอัง
ใช้เม็ดมานี่ดีบี
เราไอ้เป็ดกันไปมันเลย
ใช้เม็ดว่า
แต่มี
กองนิดนึง
ใจกองคิด แต่มีบีบีเองบีบีรถกับท่านผู้ชม กีมิน
ไอ้เมมันอันนี้ว่านี่ว่าโอ้ยเวงเนี่ย
กีมิน คนก็มาได้แล้วคนลงมือทำการ กีมินวัวกา เกย ใบมะกรูดผิวมะกรูด แต่ผิวหน่อยเดียวถึงวอมหัวเตรียมเกลือเกลือครับผม ตามมัน
ผัดเผ็ด
กับผัดเป็ดเรื่องไงมานี่ คนก็มาแล้ว
พริกไทยดำได้ไหมกู
แต่ยังอะไรครับผม
เลยกัน ฮ่า
กดมาเดี๋ยว
คนมาเลยพี่น้องเออ
<laughs>
มันได้ทำไง
นี่ผู้เชี่ยวชาญด้านร้อยอย่างนี้ครับ
ฝนตกคิดยังไม่ได้ผู้ช่วยวางไม้ไม่รู้
เฮีย <laughs> เครื่องแกงปลอม ใช้พี่บังกรูดเลยไหม ไม่กรูดไปใช้ปลอมเลย พี่บังกรูดนี่เพิ่มความหอมไปนะ
ครับ
เพิ่มความหอมดับกลิ่นเก่า
มันหอมแบบปลายๆนิดๆ
ใช่ น้ำมันมากวะ แบบมีน้ำมันของ น้ำมันมะกรูดเลยนะ
คือจะเรียกว่ามันหอมเหมือนกันแต่นี่มันเหมือนว่าหอมกลมๆวะ
ใช่มันจะออกน้ำมันมากวะเอาแบบน้ำมัน
โอ้เต็มกลอกแล้วเต็มกลอกแล้ว
โอเค ผมตกเลยเทคเลยได้กี่ด้วยนะ ดู เนี่ยครับ เทสแล้วเดี๋ยวเรียกก็คือการกระบวนการติ้มนี่เนี่ย กลัวหลังบ้านปีก็ดกเลยแล้วครับท่านผู้ชมไม่ได้ ทำการรายวันเท่านี้ครับ ว่างไป ทำการบ้านตีมันอยู่ ทำด้วยพริกไทยดำครับท่านผู้ชม
ตามด้วย
พริกไทยดำเก่งไงวันนี้ <laughs> เครื่องนิ่มกรอกเลยนะ
เพราะว่าเครื่องเต็มกลอกครับ
อ๋อปีเปลี่ยนรักเร็ว
ได้ป่ะไม่เร็ว
<laughs> โอ้อย่างอัก <laughs> ยาวเดิมแต่อย่างอักมันนะ
อย่าว่าเดิมนิดนึง อย่างนั้น
ได้
ปวช.หาดใหญ่ มาอยู่เมืองกรุงละมุ่งเรียนตั้งใจ จะกลับปากใต้เพราะ
โอเคครับพี่อยู่ติมเรื่องเดียวนะครับ ใส่กะปิก็ไปเลยได้เกยบ้านเราครับ เกยบ้านเราได้ไปเลย ปันปือครับเรียบร้อยเลยครับ
ตำซึกมันต้องมีการบาดเจ็บมั้ง
โอ้ ธรรมดาครับมีดก้มบ้านปี บ่งบอกให้รู้ว่าไม่กลัวเมีย
<laughs>
โอเคแต่ปือรถเรื่องก่อนเนี่ยรถ
รวนเนื้อ
เนื้อโอเคครับ
ก่อนรวนเนื้อก่อน
นี่เนื้อบองอ่างเลือยีดเหมือนก่อนของกี้ แต่ไม่ยอมคอมเมนต์มาว่า เก่งร่มกันได้ คั่วกลิ้งกันได้ปัดเป็ดกันได้ก็ร้อยเลยครับผม
กับวันนี้กูมีจัดผัดเป็ดให้นะ
ครับผม ปัดเป็ดครับผม
บ้องตัน
น้อยๆเหรอ
มันน้อยๆ
โอเค ได้ครับเผื่อมันหอมอ่ะนะ กระเทียมเล็กน้อย ปัจจัยนี้มันต้องมีความรุนแรง ต้องรุนแรงต้องรุนแรงครับ หลังจากมือเอ็กก็มันต้องรุนแรงก็เดิมครับ
นี่ไว้กินมือแล้วครับที่นี้
<laughs> โอเค ไว้ เร่งไว้เร่งก่อนนึงตอนหลัง ไอ้เป็นไว้กลางๆ
ไอ้บ่อน้ำอกนะ
ไอ้ปนามกกับพี่นะ
ไอ้บ่อน้ำอกแล้วก็เป็นกล้วยกลางๆ
โอเค
เดี๋ยวก็เป็นกล้วยเบาๆก็นี่ร่วนอยู่น้ำแห้ง
อ๋อ
เตือนนี่มัน ให้มันหวน
ใช่ ไปก่อนเลย
เรา
เป็นน้ำมันเล็กน้อย อันนี้จุด โจร
ขึ้นเครื่องขึ้นเครื่อง
ตึงเหลือง
วันนี้ทำภาพแล้วครับว่าผมจิ้มที่หญิงเนี่ยกูไม่จิ้มเบ้กับเครื่องวันนี้ กูไม่จิ้มเครื่องครับวันนี้
<laughs> จำเป็นครับวันนี้อยู่ร่องคนครับผม
<laughs>
คือช่วยทำเร็วครับผมต้อง ประสานประตาครับ
ว่านี่ทำมันนี่มันทำได้กันกูนะ
ทำได้ครับ
โอ้
อันนี้ทุดเตือน อยู่ในป่าคิดว่าอยู่ในป่าในเขาแล้วกันครับผม ไม่มีตีเบง กับพวกเหลืองกลางตาเลยครับ
โอ้ไม่ง่ายอันนี้
<laughs>
<laughs> ต้องขี้การจริงๆครับ
ครับใจครับผม <laughs>
<laughs> แต่ผมเชื่อเอาแต่ไล่คนนี้แหละถึง
ต้องทำตาม
ต้องทำตามครับ
ครับผมเราปกติทำอยู่แล้วนี่
<laughs> โอ้มาแล้วกูมาแล้วมาแล้ว
มาเร็ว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 
<coughs> เฮ้ย โอ้ สีสัน
ที่ท่านน่ารับประทานอะไรครับ โอเคไหนๆก็ไหนๆเลยลูกเปล่า
เล่ดีปลีแห้งเหมือนเป็นฟักเลย
โอเคคลุกเคล้าเข้ากันทีนี้
โดนมือ
นี่คลุกเคล้าเข้ากัน อันนี้นี่ต้องกินได้เลยไหมพี่
ให้ทุกก่อนเลยครับให้ทุก
อ๋อให้ทุกคนนะ <laughs> เราต้องเติมน้ำอีกไหม
เดี๋ยวให้ตัวให้คิดว่าแบบให้เครื่องมัน
อ๋อ
ตัวเนื้อ
ไอ้กลวงมันเกาะ กับเนื้อก่อนนะ แต่ถ้าอยู่ในบ้านเนี่ยก็สามารถกินได้เลยครับตอนนี้
เนี่ยตอนนี้คือว่าโอ้เครื่องเนี่ย
จับ
มันจะซึมเข้าในเนื้อ
โอ
แบ้บไม่มีน้ำแบบเครื่องแน่นๆ
อ๋อมันดูดเข้าไปในเนื้อ
เครื่องตึงๆ ครับ
<coughs> โอเคครับเติมน้ำครับท่านผู้ชม อันนี้คือ จากไฟอ่อนๆให้เนื้อทุกเลย
วนสามรอบกับผลข้าวบด
อ๋อสามรอบใช่ไหมครับ <laughs> ไม่รู้ใครว่าไม่ตึงเครื่องไงไม่รู้อะ
เพชรปากปลิน
<laughs> ครับผม
เหมือนก็ไม่ว่าเลย
มันใจเลยครับ อันนี้ไม่ต้องได้ราปลาขวกครับผม
เอ๊ะตันโรกันนกพ้นไม่รู้มันคือมั้งวันนี้ตู้เล่ที่
ตัวเล็กก็แต่เดี๋ยว จะหยุดยั้งนะต่อเจ้า คืนนี้
ต้องใจเราอันนี้
<laughs> ต้องมัน
ยูทูบนี่ตาไล่รถผมชวนแล้วนี่
ใช่ใช่
ยูทูบมันรวยมากปลือชัด
ใช่ใช่
นี่ตาไล่รถชัด
ครับเตะดันกันทุกคนนี่
ตันกันนกคนตันกันนกคน โอ้ย เป็นไม่เล้งอ่ะ อย่านี่ติดเฉยวันนี้ เงียบมี กับผมสวัสดีกับตันทศ เด้อยู่ตรงคนโกมิดนี่ คนดอกไม้สาธุมัน กินบองตันเควะครับนี่บองตันเคเรืออยู่วันก่อนครับ เนี่ยอยู่ที่หลัง ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ เนี่ยร่องคน กำลังคั่วเครื่องกันอยู่นี่ ครับบงตันบงตัน
เลือกกินไม่เม็ด <laughs> มาช่วยกินจ้ะ
ฮะ เฮ้ย ครับครับครับ <laughs> วางแผนก่อนวางแผนก่อน
อ๋อ
วางแผนก่อน
โอเคครับท่านผู้ชม ตำรวจไป
เริ่มเกลือหวานปัตตานี
อ๋อเพิ่มเกลือเพิ่มเกลือโอ้ โอ้
เพิ่มความหวานมันเค็มเพิ่มความหวานนิดนึง
ยัง อ๋อ มีไกด์ไหมครับ ระวังนะครับ
มีขายมีขายครับมีขาย ติดต่อได้ที่เพชรสยามเมืองยิ้มเลยครับ
ครับครับผมโอเคครับเขาติดต่อมาหลายเจ้าเลยครับแต่ว่าโอ้เม็ดสำหรับตรงเก๋ๆตอนนี้กำลังวางเป็นตรงต่างจังหวัดน่าจะเริ่มปีหน้าครับผม
เดินสูงอยู่ตอนนี้
ครับผมช่วงนี้เดินตรง
กัด
ก็เปิดเป็นการไม่ได้เวลาครับนะ
ใส่วัตถุดิบลักเข้าไปเลย
วัตถุดิบหลัก ไม่ต้องบอกนะ เฮ้ยตอนผู้ชมรู้ ดอกกันปีมกมันเลยเหรอ
<laughs>
แล้วแต่ใบนี่ครับผม อันนี้เป็นใบชาครับใบชาใบชาครับ
กินอาหารเป็นยา
กินน้ำนี่เป็นยาครับอยากกินยาเป็นอาหาร
ความหอม
มาเลยมาเลยมาเลยอ๋อยา
มาเลยมาเลยมาเลยครับพอใส่
<laughs>
ไอ้ใบยี่ยาเข้าไป
ครับผม ใบชา
โอ้ ไม่ใช่ใบยาที่
ไม่ <laughs> ใบชาใบชาครับผม ดอกมันไปไหนมาเลยพี่
ไม่เป็นครับ
อ๋อไม่เป็นดอกเหรอ
ไม่เป็นดอกปีนี้
อ๋อ <laughs> อย่าซีซั่นสุดยอดเลย
บางคนก็ถ้าว่าชอบใบร่าก็ได้ใบร่านะแต่ว่าวันนี้ชอบนะแต่ไม่มี
ครับผม ไม่มี เลยได้ใบจ้าไปก่อน
ใช้ใบชาไป
เกกัดเกกัด ปกติได้เรื่องต้องอย่างใช่ไหมครับ
ใช้ทางร่องยางครับ <laughs> อันนี้ผมได้แต่ก็ยังอยากโกมิด
กัด ครับผม ครับผมโอเคครับนี่เนี่ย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 ครับเราใช้น้ำปลาตานี่เนี่ยเผื่อความหอมครับผม เค็มแบบหอม เค็มหวานนะเค็มหวานหอม
เค็มหวานเค็มหวานครับ
เค็มหวานครับของเราต้นมากันเน้นหวานนะ
เหลือก็หวาน
เดือกับหวานน้ำปลากับหวานครับ
<laughs>
อย่ากินจ้ามาเลยพี่
หอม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  นี่ตกลงกันว่าตกลงเรา กลัวไอ้มันแห้งนะ
กลัวเองวะกลัวกลิ้งกลัวกลิ้งวะ
กลัวกลิ้งกลัวกลิ้ง
กลัวกลิ้งเลยวะ
ได้ข้าวรวยร้อนๆนะข้าวหอมมะลิ
ไอ้ยาอย่าอย่า อย่าวงไอ้อย่าวงไอ้มันเองเอง ให้บอกว่า น่าดีน่าดี คือลงมาถึงกลุกเกาถึงพอดีพอด้วยพอดี ไอ้ยาบ้านเลย ผมเลยตีมันนำพริกนรกเลย
<laughs>
<laughs>
มีสวรรค์จะจัดก็มิด
ไอ้ยา โอเคครับ ให้เองแต่เดี๋ยวปลอม ก้อยไปตอกก้อยไปตอก ใส่กันกันนกคน พี่โอเคได้ไหมครับ อ๋อครับผม ปลอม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  มือเราครับท่านผู้ชม ไม่ได้เลยโอเคครับ ปลอมจิ้มปลอมจิ้มวะ เราไปตอกมันมาป่ะเลย
รักติดจริงรายการระยะเมืองยิ้มนี่
ครับไม่ได้เลยครับ
ไม่กำไม่เจ็ดไม่กำไม่จิ้มไม่กำไม่กิน
<laughs> ปังปัง
โอ้ร้อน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  ไอ้ยาเต็มติ่งเลย ไอ้ นี่ลูกกีตาร์นี่ไม่พูดออกเลยนี่
ไม่ต้อง
โอ้นี่เครื่องเบาๆเลยนะ
อย่าพูดมิน ไหม
โอ้
คือเรา
อย่าพูดนะอย่าพูดเราพยายามอย่าพูด
เนี่ย พูดก็เอากลุกเกล้ากับ
อย่าพูดอย่าพูดแต่พูดออกมันขม
ผมกับผม
มิ้น
แต่ว่าเอากลุกข้าวได้
ไม่ต้องเสียดายไม่ต้องเสียดายอย่าไปพูดมัน
อ่า อ่ะจับชิมวะชิมวะ ชิมวะชิมวะ
ถึงเวลาที่รอคอยครับ
ไอ้ยาเนี่ย เน้นเน้นเนื้อ
ไอ้ยหอมกูเฮ้อ
โยนใช่ไหมครับ
ร้อนครับ
<laughs> เกี่ยวมันคนมากกว่าเลย <laughs>
คิดถึงพี่ประดิษฐ์เลย
ไอ้หยอ
ร้อยบัว ร้อยบัว
<laughs> เดี๋ยวเห็นได้ โอเคเดี๋ยวก็มีกินมันนี่วะ
ข้าวร้อน
ไม่รู้ ท่านผู้ชมเลยเห็นไหม เน้นใบหญ้า ไอ้ยาว ซึ่งดังนั้น
ร้อนหอม
กลับไปก่อน มาเลย คือเป็ดร้อนหอมกลมกลม
หนังมันกรึบๆนะ
กรึบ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 
ขนาดดีเลยหนังกรึบๆ
ปานเลย โอเคเดี๋ยวก็ไปตอกเดี๋ยว
ผิดถึงผิดประเทศเลย
ไอ้หยา
ร้อยบัว ร้อยบัว
<laughs>
ร้อยบัว
ส่วนมะพร้าวพี่ยกให้หนอ